ครับอาจารย์ครับผมนายว่าวกิ่งทองกับอาจารย์ <laughs> นะลูก นี่ จากนี้คือว่าการที่ว่าบุคคลที่เกิดขึ้นมาในโลกมนุษย์นี้มีความสำคัญคนเราพอเกิดขึ้นมาแล้ว คนที่เกิดมาแล้วยังประโยชน์ไอ้พอตายไปแล้ว พอตายไปแล้วหมายถึงว่ารูปร่างทางกายมันถูกเผาขึ้นกอง ขึ้นกอง ขึ้นเมรุว่าปะนั้นนะมันให้เห็นกัน แล้วคนก็ตายกันให้เห็นกันทุกวัน ถึงโลกมาหยุดมนุษย์ก็วนเวียนเปลี่ยนไปตามโลกียะปะนั้นแหละลูก นี่อาตมาเบื่อแรง เบื่อไรกับอาจารย์อาจารย์แบบเบื่อไรอาจารย์เป็นผู้ทรงศีล เป็นผู้ทรงสมาธิมันหมายอาจารย์มีเบื่อ ความบายความทุกข์กับความทุกข์มันอยู่ด้วยกันเสมอไม่สามารถแยกออกได้เหมือนน้ำกับเลือดลูก เราไม่สามารถแยกเลือดออกจากน้ำได้มันต้องรวมกัน เนื้อหากับองค์ประกอบ ทุกอย่างมันต้องรวมกันลูก ถึงการแสดงหนังตะลุงนี่นายนั่งไม่มีเขียนบทเขียนไรไว้ให้เลย ครูก็ต้องใจความสามารถ นี่ตานาอาตมาตาว่าเผือน ตาว่าเผือนในที่นี้ก็คือเป็นว่าวัดแหละ นั่นเลยครับเอา ถึงอาชูในนำตัวกันให้ประชาชนได้รับทราบว่า นางจูเหลี่ยมกิ่งทอง ที่ได้รับการยกย่องจากกระทรวงวัฒนธรรม ให้เป็นศิลปินแห่งชาติเมื่อปี 2535 ท่านมีจุดเด่นอะไร บางคนเด็กรุ่นหลังเราเยาวชนรุ่นใหม่ อาจจะเห็นเหนืออาจจะเห็นข้อมูลในนั้นมีแต่เพียงหนังสือแต่ไม่ได้พบ ไม่ได้เห็นของจริงแล้ว ซึ่งในฐานะนายน้ำพรทิศกิ่งทองเป็นตายาทสืบทอด เอามาลาวกันนะ ให้ว่าในลูกเอ้ยมึงก็ลาวไปว่ามึงมาผันปลืออยู่กับนักจูเลียผันปลือให้ได้ให้มันได้ข้อมูล คนแล่แล้วมันได้ ไม่เทียบ คือแบตเตอรี่ไม่เทียบเรา ที่แหละโทรศัพท์ผ่านไลน์ผ่านเฟซบุ๊กผ่าน อะไรก็ตามอยู่ทำไมมันเปลี่ยนแปลงพี่น้อง ที่ต่างวัดของเราตอนนี้ไม่เอามีบริจาคคอมพิวเตอร์มีบริจาคไอโฟนกูไม่ใช่วะกูไม่ใช่ ไม่ใช่อาจารย์วัดอาจารย์ไม่ใช่เครื่องมือสื่อสารใดๆเลย ไปดูแล้วมันเรื่องนอกโลกมันเรื่องออกข้างนอกสั่งเลย เราอยู่ในวัดปฏิบัติธรรมให้มีความ สุขความสงบเพราะนั้นเกต ปัตตาที่มาเกตสังขาวาสก็ไม่คนไม่จำเป็นไม่ต้องแหวข้าว ไม่ต้องมาเยี่ยมกันทุกวัน ไปคุยกับปลาทุกวันแล้วเรื่องโลกโลกไปตามปลา ทำมาสมุนกันได้ นั่น ครับนี่นายว่าวผมนายว่าวกิ่งทองกับท่านผู้ชม เดี๋ยวได้ชมกันอีกคลิปต่อไปแล้ว เพราะว่าเราอัดกันคือต่อเนื่องครับตอนนี้อัดยาวไม่ได้เพราะว่าเวลาโหลดลง YouTube อาจารย์ แล้วมีปัญหาอะไร YouTube กู มีปัญหาอะไรบอกไม่บอกพอละลูกไม่มีปัญหา เทวดาไม่ให้ข้าวไป เอาเทวดาได้ใน YouTube ไม่ได้เพลนไม่ได้เพลน เราไม่ตัวตน มันเหมือน หลวงพ่อที่ท่อนไอ้ผมปฏิบัติสมาธิ มึงกันเล่นยาวพอเล่นคนเดียวอีไล่คนอยู่ข้างล่างอันนี้น้องไอ้อีนุย มึงชื่อไรล่ะนุยฮะ สวัสดีค่ะหลวงตา หนูชื่อ เพ็ญมณีรัชนากรค่ะแม่เป็นมณีรัชนากรตั้งขึ้นมา ชื่อเพราะ นุยอ๋อโดยฌานสมาธิอาตมารู้แล้วว่านุยนั้นมาจากสวรรค์เหนือ เอาละเดี๋ยวอาตมาจะเล่าความในฉากต่อไป